ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมานำเสนอเจ้าตัว Honda Accord ปี 2017 จะดี Option เป็นอย่างไรนะครับ และน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมอู่รถดีอยากขายนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเจ้าตัว Honda Accord 2.4 EL ปี 2017 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 859,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์และผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือน คันนี้ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนที่จะปรับโฉมเป็นโฉม G10 ในปัจจุบัน คันนี้เรียกว่าโฉม G9 นะฮะ ไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็น LED Dual Projector Lens ไฟตัดหมอกก็เป็น LED ไฟหลังก็เป็น LED ไฟ LED เนี่ยมันทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ในขณะที่ไฟก็ส่องสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้ายังเป็นคงเอกลักษณ์ของ Honda ดูไกลๆก็รู้เลยว่าคันนี้ Honda อย่างแน่นอน หูกระจกรถทั้งสองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าทั้งสองข้าง แต่ด้านซ้ายจะมีความพิเศษกว่าด้านขวานิดนึง คือมันมีมาพร้อมกับ Lane Watch เวลาที่เราต้องการแซงซ้ายหรือว่าเราต้องการไปทางซ้ายเนี่ย เราสามารถที่จะเห็นรถทางด้านซ้ายได้อย่างชัดเจนผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ขนาด 8 นิ้วที่อยู่ภายในรถได้นะครับ ตรงหูจับของประตูก็จะเป็นหูจับแบบโครเมียม และเป็นแบบ keyless เราสามารถที่จะเปิดออกมาได้เลยเพียงแค่มีกุญแจอยู่กับตัว พอเราเปิดเข้ามาภายในเนี่ยก็จะเห็นสีครีม สีดำและลายไม้ตัดกันทำให้รถคันนี้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้านซ้ายเอาไว้ control เสียง เอาไว้ control หน้าจอ ทางด้านขวาเอาไว้ control cruise control พวงมาลัยมีแบบ paddle shift มาให้ด้วย ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 120,000 กิโล ตัวคอนโซลสภาพไม่มีฉีกขาดลายสวยมากๆ พร้อมใช้สุดๆนะครับ หน้าจอคันนี้จะเห็นว่ามี Navi มาด้วยเพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปของ Honda Accord ของปี 2017 เลย แอร์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ปุ่มทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยพร้อมใช้ เกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด เบาะภายในนะครับ ด้านซ้ายผมซูมมาให้เนี่ยจะเห็นสภาพเบาะเลยว่าสภาพเบาะอยู่ในสภาพที่ดีมาก ไม่มีฉีกขาดแตกใดๆทั้งสิ้น เบาะด้านหน้าทั้งคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าได้ พอเราเปิดไปด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าสภาพเบาะด้านหลังพร้อมใช้แบบสุดๆ ค่อยๆซูมเข้าไปให้เห็นใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะครับว่าเบาะของรถคันนี้เป็นเบาะที่อยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น เรามาดูด้านหลังกันมั่งดีกว่านะครับ ด้านหลังของเจ้าตัว Honda Accord คันนี้ผมชอบมากๆนะครับ มีความสวยงามมาก เอาจริงๆ ผมชอบมากกว่ารุ่น G10 ด้วย ผมรู้สึกว่า Honda Accord ตัว G9 เนี่ย ด้านหลังเขาออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยต้องการสไลด์ให้เพื่อนๆเห็นแบบชัดๆเลยว่ามันสวยมากขนาดไหนนะครับ มีการแต่งสเกิร์ตออกมาเป็นลายทำให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เปิดเข้าไปข้างใน รถคันนี้ด้านในของด้านหลังเนี่ย ผมว่าบรรจุของได้เยอะมากๆเลย ใครที่เป็นคนเล่นกอล์ฟเนี่ย ผมว่าบรรจุ 2-3 ถุงสบายๆนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่อย่างเสร็จสรรพเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีด้านหลังกันนิดนึง เห็นไหมฮะว่าสีด้านหลังนะครับ มีความเรียบเนียนสวย แล้วก็สีสันมันสวยจริงๆอะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเรียบเนียนเป็นชิ้นเดียวกันเลย แสดงว่ารถคันนี้ผ่านการดูแลรักษามาอย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับ ทางด้านซ้ายจะเห็นว่ามี lane watch มาให้ด้วยนะครับ เรามาดูสเปคเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ สเปคเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 174 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 225 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีด รองรับน้ำมัน 8E85 ได้นะครับ ช่วงล่าง เป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi-Link ทั้งหน้าและหลังเนี่ยเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกนะครับ ผมเอามาให้ดูแบบใกล้ๆเลยครับ พวกน็อตต่างๆเนี่ยจะอยู่เห็นเลยว่ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากจริงๆ รถคันนี้เป็นแบบ Honda Certified Used Car นะครับทำให้ผู้ซื้อเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู option กันดีกว่า ทางด้าน option ตรงกระจกโอ้โหกระจกด้านซ้ายเป็นแบบ Lane Watch ด้วยนะครับ ทางด้านตรงข้างคนขับเนี่ยเป็นแบบ Memory Seat ได้ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้า มีจอ Navigator ให้ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของปี 2017 ตรงพวงมาลัยเองก็มี Paddle Shift ให้ในการปรับ change เกียร์ต่างๆนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยมีม่านบังแดดให้นะฮะ เทคโนโลยีของเครื่องยนต์เป็นแบบ Earth Dream ทำให้ช่วยประหยัดพลังงานสำหรับเจ้าตัวรถ Honda Accord รุ่นนี้นะครับ ภายในสวยงามมากจริงๆครับ รถคันนี้เป็นแบบ Honda Certified Used Car นะครับ ผ่านการตรวจเช็คมาตรฐานมาแล้ว 200 รายการ พร้อมการรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร จาก Honda นั่นเองนะครับ ทำให้ ท่านผู้ซื้อไม่ต้องเป็นห่วงในการซื้อรถคันนี้อย่างแน่นอนครับ มันผ่านการ Verify มาแล้วเรียบร้อย ใครสนใจสามารถโทรที่เบอร์ 0628242551 ได้เลยนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานรถดีอยากขายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ